ที่อาจารย์บอกว่าไม่อยากให้ท่านไปคาดหวัง จากผู้อื่น เพราะว่าจริงๆแล้วคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากเลย ถูกไหมครับ วันนี้ท่านพยายามสื่อเรื่องที่ดีให้กับเขาอะครับ แต่ถ้าเกิดความเชื่อเขาไม่ตรงกับท่าน สิ่งที่ท่านสื่อไปก็กลายเป็นข้อขัดแย้งจริงไหมฮะ งั้นพอท่านตั้งความคาดหวังกับผลลัพธ์ปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะผิดหวังเยอะมากเลย เพราะความเชื่อก็แต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ ท่านอาจจะเชื่อว่าทำงานหนักแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จ แต่น้องบางคนเชื่อไหมฮะ ไม่เชื่อ อ่ะทีนี้ทำไงล่ะครับ ถูกไหมฮะ เออเขามีมุมมองใช่ไหมฮะ ความเชื่อก็คือต้องทำสบายถูกไหมฮะ ท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องตั้งใจทำงานแล้วเก็บเงินถูกไหมฮะ เออแต่เขาบอกว่า พี่ไม่จริงหรอก หนูไม่ต้องเก็บเงินหนูก็สามารถซื้อของได้ เพราะหนูมี อีออน และ First Choice เป็นเพื่อน อ่าเพราะฉะนั้นเขามีความเชื่อในเรื่องต่างๆที่ยังไม่เหมือนเรา การสื่อสารเลยต้องสนใจข้อมูลต้นทาง ว่าเขาเชื่ออย่างไร บางครั้งเขาก็มีค่านิยมที่เขายึดถือแตกต่างกับเราถูกไหมฮะ เราคิดว่า ต้อง มีวินัย ถูกไหมครับ แต่เขาบอกว่ามีวินัยมันเครียดไป พี่ต้องยืดหยุ่น เธออย่ามาทำงานสาย เขาบอกว่าสายนิดหน่อยมันไม่เป็นไรพี่ ถูกไหมฮะ เราบอกว่าต้องซื่อสัตย์ เขาบอกว่าแหมพี่ ซื่อสัตย์มันไม่รวย คือมันร้อยแปดค่านิยมที่แต่ละคนคิด ไม่เหมือนกัน เราห้ามความคิดเขาได้ไหมฮะ ไม่ได้ เพราะค่านิยมเป็นสิ่งที่เขายึดถือมาตลอด ประวัติเขาเป็นยังไงเรารู้ไหมฮะ ไม่รู้ เพราะงั้นเราคาดหวังให้เขาเข้าใจเราทันทีในเรื่องที่เราพูดบางทีก็ยาก เพราะประสบการณ์ของแต่ละคนเหมือนกันไหมฮะ เราพูดเราอาจจะรู้สึกว่ามันง่าย เนื่องจากเรามีประสบการณ์ถูกไหมฮะ พี ซี เธอทำไมไม่คุยกับลูกค้าเยอะๆหน่อย พี่ก็ลูกค้าเขาไม่ค่อยคุยกับหนู เธอก็เดินเข้าไปหาเขาสิ พี่เขาหาว่ารำคาญ เธออย่าไปคิดอย่างนั้น ก็เขาคิดไปแล้วอ่ะ ยังไปบอกว่าเธออย่าไปคิดอย่างนั้น ถูกไหมฮะ งั้นประสบการณ์แต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือน นะครับ ลูกน้องอาจารย์นะครับ อาจารย์ลูกค้าเขาอยากให้อาจารย์ไปพบหน่อย อาจารย์ไม่ว่างจริงๆ เขาไม่เชื่อค่ะอาจารย์ อ่ะก็บอกเขาไปสิว่าอาจารย์ไม่ว่าง บอกได้เหรอคะ เขาจะเชื่อเหรอคะ อ้าวแล้วมันจริงไหมล่ะ ก็จริงค่ะ อ้าวแล้วถ้าเธอไม่บอกแล้วเขาจะเชื่อ หนูไม่กล้าค่ะ กลัวว่าเขาหาว่าหนูโกหก เธอบอกไปเลย ไม่ต้องกลัวหรอกมันเรื่องจริง ก็อาจารย์ไม่กลัว แต่เขากลัวไหม เขากลัว ถูกไหมครับ แล้วทำยังไง ประสบการณ์เขากับเราไม่ ไม่เหมือนกัน นะครับ อาจารย์อย่างนี้หนูก๊อปปฏิทินของอาจารย์ไปให้เขาดูได้ได้ไหมคะว่ามีวันจองอะไรบ้างอ๋อได้ค่ะเออเธอคิดได้นี่ ไม่เชื่อก็ดูปฏิทินใน Google แล้วกันทำลิงก์ให้เขาดู อาจารย์เขาบอกให้เราเลือกวันให้เขา ให้เขาเลือกเองแล้วกันเขาชอบวันไหนที่มันว่างอยู่ คือคือเราก็ต้องทำให้เขาค่อยๆมีประสบการณ์ ถูกไหมครับถ้าเราไปคั้นคะยอให้เขาเก่งซึ่งวันนี้ครับหัวหน้าหลายคนครับจากประสบการณ์อาจารย์อยากให้น้องเก่งเหมือนเราถูกไหมฮะ แล้วกว่าเราจะเก่งแบบนี้ใช้เวลานานไหมฮะ ก็พอสมควรนะแต่เราลืมไปแล้วนะเราหวังดีกับเขามากเลยอยากให้เขาเก่งเหมือนเราถูกไหมฮะ เธอต้องอย่างงู้นเธอต้องอย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นนี่แหละครับเขาก็มีความรู้สึกว่า พี่หนูขอเป็นหนูได้ไหมคะ
โลกจู้จี้
อ่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ไม่เหมือนกันความคิดเขาก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราคาดหวังผลลัพธ์โอกาสผิดหวังเยอะมากเลยถูกไหมฮะ กฎและมาตรฐานที่กำหนดขึ้นแต่ละแผนกทะเลาะกันเพราะกฎมาตรฐานไม่เหมือนกันจริงไหมฮะไม่ใช่สื่อสารไม่ดีนะครับต่างคนต่างยึดกฎมาตรฐานของตัวเองเท่านั้นเอง สื่อสารน่ะดีครับแต่พยายามใช้กฎของตัวเองและอยากให้คนอื่นปฏิบัติตามกฎจริงไหมฮะ ฝ่ายขายคุยฝ่ายผลิต ต้องการของด่วนฝ่ายผลิตบอกว่าทำไม่ทันฝ่ายขายบอกทำไมไม่ทัน ฝ่ายผลิตบอกว่าถ้าทันก็มาทำเองแล้วกัน คือมันก็เป็นอย่างนี้นะฮะบัญชีบอกว่าให้ฝ่ายขายส่งเอกสารก่อนวันที่ยี่สิบหกฝ่ายขายบอกยี่สิบหกมันยังไม่สิ้นเดือนทำไมต้องรีบส่ง ฝ่ายขายไม่เข้าใจอะครับถูกไหมฮะ อ่าฝ่ายขายทำเอกสารหายบัญชีบอกทำไมหายเอกสารแค่นี้ลองมาเป็นฝ่ายขายบ้างดูว่าเอกสารมันจะหายไหม คืออะไรแตกต่างทั้งหมดมันเป็นเรื่องของต่างคนต่างยึดกฎระเบียบของตัวเองถูกต้องครับแต่ตอนสื่อสารก็ต้องเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ ไม่งั้นมันก็ผิดหวังกันทั้งนั้นแล้วหลายคนบอกสื่อสารไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่ดีมันไม่เกี่ยวครับมันเกี่ยวว่าเราไม่ยอมยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ซึ่งแต่ละคนมีแตกต่างกันยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลักโอ้โหเป็นไงฮะ ท่านไปปรับการสื่อสารหรือปรับความคิดดีกว่ากันฮะ หาให้เจอครับระหว่างสื่อสารกับใครหาให้เจอครับว่าเขาแตกต่างกับเราเพราะสาเหตุใด อ่า ลองระบายอารมณ์กับเพื่อนๆดูหน่อยฮะที่ผ่านมาเราสื่อสารแล้วพยายามจะไปปรับการสื่อสารที่ไม่ดีมันเพราะสาเหตุไหนบ้างเนี่ยลองคุยดูหน่อยครับเชิญฮะ อย่าไปปรับการสื่อสารครับปรับความคิดเราก่อนฮะเดี๋ยวการสื่อสารมันออกมาเอง อ่า คุณอุชุตาเหรอฮะ คุณอุชุตาบรรลุไปแล้วนะครับ ไหนตอบตอบอีกทีนึงฮะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา
กลับบ้านได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวฮะ ใจเย็นฮะ มีทานอาหารกลางวันเตรียมไว้ให้แล้วฮะ ทานกันเป็นเพื่อนก่อนฮะ แต่คุณดนัยบอกว่าไม่จริง อ่า อาจารย์ต้องการแมสเซจตรงนี้ เป็นไงฮะ ที่ไม่จริง เช่น
คือความคิดเนี่ย แต่ละคนเนี่ย เราไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้
ถูกต้องครับ
เขา
แต่เราเปลี่ยนความคิดเราปุ๊บ เขาดีขึ้นเลยในสายตาเราจริงไหมฮะ
เรามองไม่ออกว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเรา
ไม่ ก็เปลี่ยนความคิดเราในด้านที่เป็นประโยชน์กับเรา เพื่อจะได้เข้าใจเขา ก็จบแล้วถูกไหมฮะ เราเข้าใจเขาปุ๊บ เราก็สื่อสารกับเขารู้เรื่องแล้วจริงไหมฮะ เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาจริงไหมฮะ อ่า ตกลงเปลี่ยนที่ใครฮะ อ่า แค่เปลี่ยนตัวเราคนอื่นดีขึ้นเลยในสายตาเราจริงไหมฮะ กลับมาที่คุณสุกัญญาอีกแล้ว เริ่มไม่ เริ่มไม่แน่ใจแล้ว อ่า
เปลี่ยนตัวเราเราก็ต้องยอมเขาเหรอคะ
ไม่ครับ
เพราะเขาไม่เปลี่ยนไง
อ้าว พอเขาไม่เปลี่ยน พอเราเปลี่ยนปุ๊บเขาดีขึ้นเลยจริงไหม
เขารู้สึกดีขึ้นแต่เราเหมือนเราต้องยอมเขาอะเขาก็ดี
อ่า ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ มีท่านใดครับที่เมื่อเช้าหมั่นไส้อาจารย์มากเลย ตอนนี้รู้สึกดีขึ้น <laughs> อ้าว มีคุณดนัยนะครับ รู้สึกหมั่นไส้ตอนนี้ดีขึ้นครับ คำถามขออนุญาตไม่ได้ถามคุณดนัย ถามท่านอื่นๆนะครับ คิดว่าคุณดนัยเปลี่ยนหรืออาจารย์เปลี่ยนครับ ครับ นี่ครับ ตอบคำถามท่านแล้วครับ อาจารย์ยังเหมือนเดิมเลยถูกไหมครับ
ขออนุญาตแชร์ไม่ได้หมั่นไส้ไม่ได้หมั่นไส้นะคะ
เชิญครับ เชิญครับ เชิญ
<laughs> แต่เผอิญอาจจะเอาไปเอาเอาเอาสิ่งที่อาจารย์กำลังสอน
ครับ ครับ
ก็คิดว่าดีค่ะ
อ่ะ
แต่พอกำลังไปผนวกกับชีวิตความเป็นจริงที่เราเจออยู่
ครับ ครับ ครับ
มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับก็อยู่ที่การฝึกฝน
แล้วอย่างที่อาจารย์เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าให้เราปรับตัวเอง
ครับ
เขาจะเป็นยังไงช่างเขา
ครับ
แต่พอเราไปใช้กับลูก ลูกจะเป็นยังไงช่างลูกมันไม่ได้อะ <laughs>
อ่า คำพูดของอาจารย์อาจจะไม่ดี เขาเป็นยังไงช่างเขา เอาเปลี่ยนใหม่ เขาเป็นยังไงต้องยอมรับให้ได้
อ่ะถ้าอย่างนี้พอไหวค่ะ
นี่โอเคไหมฮะ อ่า ยอมรับให้ได้เรียกว่าช่างเขาไหม เราคาดหวังเขาบนมาตรฐานใครฮะ
เรา
ช่างเขาบ้างสิครับ ให้เขาอยู่ในมาตรฐานเขาหน่อยฮะ
อันนี้ยอมรับเพราะเคยมีคนบอกว่าเราอย่าไปตั้งมาตรฐานให้ลูก
ครับ
ต้องให้เขามีมาตรฐานบนมาตรฐานของตัวเขาเอง
อ้าวแล้วเรียกว่าช่างเขาไหมล่ะฮะ
ก็ไม่ได้เราไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้ปล่อยเขาสักทีเดียวอะแต่เราปรับตัวเราเองอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ โอเคขอบคุณฮะ ก็ต้องระวังถ้าท่านเข้าใจ แต่จากประสบการณ์อาจารย์คือ เมื่อไหร่เราไม่ปล่อยเขา ความคาดหวังมันตามไปฮะ
เคยคิดจะปล่อยนะอาจารย์แต่ปล่อยไม่ได้
อ่า
ก็แสดงตัวเองยังไม่หลุดใช่ไหม
ใช่
ยังไม่บรรลุ
ใช่ยังไม่บรรลุ
เดี๋ยวขอสี่โมงเย็นก่อน
อ่า ยังไม่บรรลุฮะ ยังไม่บรรลุ
เดี๋ยวสี่โมงเย็นจะบรรลุอาจารย์
อ่า ยังไม่บรรลุ เรา ต้องปล่อยเขา แต่ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไป เราก็พัฒนาเขา แต่ปล่อยเขาเป็นของเขา ถ้าเราอยากให้เขาเป็นเหมือนเรา เราก็ต้องจูงใจให้เขาเห็นประโยชน์ของเรื่องที่เราจะสอน หรือให้เขาเห็นด้วยกับที่เรากำลังจะสอนเขา หรือสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น แต่เขาต้องเป็นคนตั้งเป้าเรื่องนั้นด้วยตัวเขาเอง อาจารย์ให้ทุกท่านตั้งเป้าเรื่องการสื่อสารด้วยตัวท่านเอง โดยที่อาจารย์ไม่ได้บังคับ ท่านอยากเปลี่ยนเรื่องของใครฮะ เรื่องของท่าน ท่านไม่เปลี่ยนเรื่องของใครครับ เรื่องของท่าน ดูเหมือนอาจารย์ไม่ได้ใส่ใจท่านเลย แต่อาจารย์ก็สอนอย่างตั้งใจ ได้ไหมครับ
คือคือคือผมมองว่าตอนแรก บริษัทส่งมาเรื่องการสื่อสารเนี่ยผมมองไปว่าเอ๊ะเราก็คุยใช้ภาษาพูด
ครับ ครับ
ก็ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารมันน่าจะเพียงพอแล้วยังอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่าพอมานั่งนึกอีกทีเอออาจจะเป็นไปได้ที่อาจารย์บอก
ครับ
ก็คือเราเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น
ครับ เห็นไหมครับ อาจารย์กลายเป็นคนดูดีขึ้นมาทันที เพียงแค่คุณดนัยเปลี่ยน เชิญครับ
แต่สมมุติว่าถ้าบางบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะปล่อยวางให้เขาเดินตามมาตรฐานเขา
ครับ
ระดับหนึ่งอะนะคะ
ครับ
อ่าแต่ด้วยเวลาที่มันจำกัด
ครับ
เอ่อเราก็มีเป้าสิ้นปีอย่างเงี้ยที่ต้องลากจูงบริษัทไปแต่แก็ประหว่างสิ่งที่น้องต้องทำกับมาตรฐานของน้องมันช่างห่างกันเหลือเกินในเวลาอันใกล้
ครับ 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 อ่า ครับ
เอ่อจะทำให้มันหาจุดตรงกลางที่สมดุลขึ้นได้ยังไง
ครับ โอเคครับ ก็ขอใช้รูปนี้ครับ เป้าเขา กับสิ่งที่เขาทำได้จริง มันมีช่องว่างมีแกลบที่ยังห่างอยู่ ก็มาช่วยกันค้นหาวิธีการ สิ่งที่เขาทำอาจจะเป็นมาตรฐานเขาถูกไหมฮะ แต่คนที่ต้องเปลี่ยนแปลงรูปสามเหลี่ยมคือรูปเปลี่ยนแปลง คนที่ต้องเปลี่ยนเป็นใครฮะ
เรา
กับ เขา ถูกไหมฮะ เราก็ต้องทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจารย์ก็ต้องรับผิดชอบครับ ทุกคนถูกส่งมา คนส่งคาดหวังให้ท่านกลับไปเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ อ่า แต่อาจารย์บังคับใครไม่ได้เลย ถ้านึกแบบ นึกแบบไม่ดี ส่งมาให้เราได้ยังไงเนี่ย แบบนี้ ถูกไหมฮะ
ทำไมส่งมาแต่เรา
ทำไมส่งมาแต่เรา เราก็เครียดถูกไหมฮะอันนี้อาจารย์ต้องรู้สึกดีเลย
เอ๊ะของเรา
โอ้โห นี่คือกลุ่มบุคคลที่คนอื่นเอาไม่อยู่แล้ว อันนี้คือคิดแบบไม่ดีถูกไหมฮะ แต่ว่าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้เขาอะครับ ปรับวิธีการของเขาถูกไหมฮะต้องสื่อสารให้เขาปรับวิธีการ เราไม่ปล่อยให้ช่องว่างนี้มันเกิดขึ้นหรอกครับถูกไหมฮะแต่เราตรวจสอบเขาครับไม่ได้ปล่อยวาง เขามีมาตรฐานของเขาแต่มาตรฐานเขาไม่ได้ตามเป้าเราก็ต้องให้เขาปรับมาตรฐานเขาใหม่ถูกไหมฮะ แต่มาตรฐานที่ต้องปรับเป็นเขาปรับไม่ใช่เราไปกำหนดให้เขาถูกไหมฮะ เข้าใจที่อาจารย์สื่อไหม
เข้าใจแต่บางทีเหมือนแบบพูดแล้วพูดอีก
ครับ
<laughs> พูดบางคนก็พูดครั้งเดียวบางคนพูดสองครั้งอ่ะปรับเริ่มเริ่มเข้ามาสู่ในจุดที่ควรจะเป็น
โอเค ครับ
เริ่มไปใน direction ที่มันถูก
ครับ
แต่บางคนโอ๊ยพูดห้าหนแล้ว
ครับ
<laughs> ยังอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะจะทำยังไงดี
โอเค ครับวัตถุประสงค์เราต้องการให้เขาได้ไหมฮะให้ได้ยอดไหมฮะ
อืมก็ระดับหนึ่งค่ะไม่ต้องถึงขั้น
วัตถุประสงค์เราคืออะไรครับ
ไม่ ทำให้เขาพัฒนาขึ้น
ทำให้เขาพัฒนาขึ้นนะครับโอเคครับอาจารย์พูดมาถึงตั้งแต่เช้าจนปัจจุบันได้เท่ากันไหมฮะ ไม่เท่า แล้วอาจารย์ทำไงต่อฮะ
สื่อสารต่อ
ก็สื่อสารต่อ
<laughs>
ทำไมไปคิดคุณดนัยได้แล้วคุณอุชุมาอุชุจุตาได้แล้วเหลือคุณชันลงค์เดี๋ยวเพ่งเล็งเป็นพิเศษ ไม่ได้หรอกครับ ก็จุดประสงค์เราต้องการให้เขาพัฒนาเราก็สื่อสารกับเขาให้เขาพัฒนา ส่วนเขาพัฒนาหรือไม่ตกเย็นเลย มีหลายคนไม่เอาไปใช้ อาจารย์ทำไงฮะ ยอมรับ พอมันหมดเวลาอาจารย์แล้วจริงไหมฮะ ถ้าเขายังอยู่กับท่าน
อาจารย์ครับ
เชิญครับ
คือเรา เราคุยกับเขาไปแล้วเนี่ยสมมติว่าเราเราคุยเขาได้ระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
คือคุยคุยไปเขาทำตามเรา แต่เขาทำไม่ต่อเนื่องครับอาจารย์เราเราจะทำยังไงตรงเนี้ย
ครับ ก็ทำให้เขาทำต่อเนื่อง
<laughs> คือเขาได้เขามีมาตรฐานได้แค่นั้นนะคือเราคุยวันเนี้ยเขาอาจจะได้แค่วันสองวัน
ครับ
คือวันต่อไปเราต้องไปคุยอีกอ่ะ เราต้องไปทำอย่างนี้อยู่เรื่อย อยู่ตลอดเลยอาจารย์
สมควรไหมล่ะฮะ
มัน มันก็ต้องสมควรทำ
เอางี้สนุกสนุกนะครับสนุกสนุกฮะ
ไปอย่างนี้อาจารย์ ครับ
มีเรื่องอะไรไหมครับที่ท่านทำแล้วตั้งใจทำแล้วทำอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยใหม่ครบทุกเรื่องที่ท่านตั้งใจมีไหมฮะ อ๋อ แล้วน้องต่างกับท่านตรงไหนฮะ ท่านในสายตาของหัวหน้าท่าน ทุกเรื่องที่เขาสั่งท่านทำตามที่เขาบอกได้ต่อเนื่องโดยเขาไม่ต้องบอกซ้ำครั้งที่สอง มีเยอะไหมฮะ เยอะไหมฮะ
ก็มีค่ะเยอะ
ที่ไม่บอกซ้ำที่สอง
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นบอกครั้งที่สองหรือไม่ต้องบอกฮะ ต้องบอกครั้งที่สองคำถามของอาจารย์ที่ไม่ต้องบอกครั้งที่สองมีเยอะไหมฮะ มีน้อย ไม่ต้องบอกครั้งที่สองมีน้อยถูกไหมฮะ
คือเรา
หัวหน้ายังต้องบอกเราอยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากแล้ว เรายังรู้สึกหัวหน้าแม่งน่ารำคาญ จุกจิกเราเหลือเกิน แต่เราตั้งคำถามว่าทำไมน้อง ไม่พัฒนาตัวเอง คิดว่าหัวหน้าจะตั้งคำถามนี้กับเราไหมฮะ อ๋อแล้วมันเป็นอาการเดียวกันไหมฮะ อ๋อแล้วหัวหน้าเขาหยุดพัฒนาเราอย่างฮะ อย่างเราควรหยุดพัฒนาน้องไหมครับถ้าเขายังอยู่ในบริษัท อ่ะแล้วท่านถามคำถามทำไมฮะ สนุกสนุกนะครับอย่าโกรธอาจารย์นะฮะอาจารย์กำลังสื่อสารอยู่นะฮะ
คือคืออย่างนี้อาจารย์
เชิญครับ
เพราะว่าเราอย่างเรา คุยอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
บนเราก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่มันจะมีลูกน้องเนี่ยบางทีเขาว่าเราเนี่ยขี้บ่น อยู่ในคำนี้อาจารย์ เพราะว่าเราเราสอนเขาตลอดเวลา สอนทุกวัน
ถ้าดูรูปจากวงจร การสื่อสารเขากำลังให้ข้อมูล feedback อยู่ที่เราจะคิดอย่างไรกับคำพูดเขาถูกไหม
ครับ
เขาบอกว่าเราขี้บ่นเรายอมรับไหมฮะ
ยอมรับ
อ่ายอมรับก็ถูกต้องแล้วเนี่ยฮะ แล้วทำไมล่ะฮะก็ไม่เห็นมีอะไร เราก็บ่นต่อไปถ้าการบ่นแล้วทำให้เขาดีขึ้นถูกไหมฮะ
ถูก เดี๋ยวเขาจะติดเป็นนิสัย
เดี๋ยวเขาจะติดเป็นนิสัยเอง ก็อาจารย์ก็จุกจิกกับน้องน้องบอกอาจารย์ทำไมจุกจิกเหลือเกิน
มันต้องใช้อย่างนี้
อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่า
คน
จุกจิกแล้วเราได้ดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นอ้าวตกลงอาจารย์ควรจุกจิกต่อหรือเลิกจุกจิก
ดีขึ้นก็อยู่
อ้าวถ้าดีขึ้นก็ต้องจุกจิกต่อถ้าไม่ดีขึ้นท่านก็ปรับเปลี่ยน
ใช่
ท่านไปสนใจอะไรเขาคนถูกกระทำย่อมไม่พอใจเป็นธรรมชาติ เรารอเขาพอใจหรือได้ตามวัตถุประสงค์เราอันไหนสำคัญกว่าฮะ
ได้ตามวัตถุประสงค์
ท่านไม่ต้องพอใจอาจารย์เลย เพียงแต่อย่าเขวี้ยงของมาเท่านั้นเอง แต่ขอให้อาจารย์ได้ตามวัตถุประสงค์คือท่านอยากเปลี่ยนแปลงด้วยตัวท่านเอง ทำไมอาจารย์ต้องให้ท่านพอใจพอใจแล้วท่านไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ สอนให้ท่านสนุกเฮฮามีความคิดสร้างสรรค์สนุกสนานบ่อนผ่อนคลายแต่ท่านไม่เอาอะไรไปกลับสอนให้ท่านเครียด และท่านต้องคิดและรับผิดชอบชีวิตตัวเอง อันไหนดีกว่ากันครับเพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ ครับ ของอาจารย์ครับไม่สนุกฮะและเป็นหลักสูตรที่สอนยาก ถ้าวิธีนี้ เพราะทำให้คนคิดและอยากเปลี่ยนด้วยตัวเอง ท่านฟังแล้วท่านก็คงเครียดตามอาจารย์นะ แต่ถ้าสี่โมงเย็นอาจารย์ทำสำเร็จ แสดงว่าเทคนิคนี้หลักการนี้ใช้ได้จริงไหมฮะ โดยที่ไม่ต้องไปแตะต้องหรือบังคับท่านเลย ฟังอาจารย์มาตั้งแต่เช้า มีคำไหนไหมครับที่ข่มขู่ท่าน ไม่มี ถามคำเดียวใครรักตัวเองบ้างหลังจากนั้นจบเลยถูกไหมฮะ เข้าใจไหมครับ เราไม่มีทางพึงพอใจคนอื่นครับ เพราะเขาไม่มีทางได้มาตรฐานเราแน่นอน แต่เราเรียกร้องให้เขาได้ตามที่เราต้องการ กับเราพยายามทำให้เขาได้ตามที่เขาต้องการ และได้ตามเป้าหมาย อันไหนเป็นการสื่อสารที่ดีกว่ากันฮะ อันหลังถูกไหมฮะ พยายามทำให้เขาได้ตามที่เขาต้องการและได้ตามเป้าหมาย เมื่อกี้ที่ว่าเวลาไม่มีเดี๋ยวเราก็เร่งเวลานะครับ เรื่องงานขายครับก็ปล่อยไม่ได้ แต่อาจารย์ลงงานขายเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง แต่จริงๆอยู่กับงานขายมา ยี่สิบ กว่าปี เมื่อกี้เลือดขึ้นเหมือนกันนะครับ ยอดขายมันเกิดจากการที่เขาไม่ทำงานตามแผนอย่างต่อเนื่อง หน้าที่เราตรวจสอบเขาอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ให้เขาส่ง report หรือไม่ ให้เขาทำ forecast หรือไม่ ให้เขาพัฒนาตัวเองโดยทำ role playing หรือไม่ ถ้าเราไม่ทำเรื่องพวกนี้ยอดขายไม่มีทางได้เป้า เพราะเซลล์จะจิตตกเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากชีวิตเขาจะถูกปฏิเสธมากกว่าตอบรับ แต่งานขายเป็นเกมตัวเลข คุณต้องยอมรับการถูกปฏิเสธ และคุณจะประสบความสำเร็จ คือคุณต้องเปิดมากกว่าปิด จะกี่เท่าก็ตามสัดส่วนของธุรกิจของคุณ อ๋อไม่ถูกเหรอฮะ และเซลล์จิตตก อย่าปล่อยให้เขาจิตตกแค่นั้นเองครับ ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับ จิตตกคือเขากำลังเรียกร้องความเห็นใจจากหัวหน้าเท่านั้นเอง หน้าที่เราถามอย่างเดียว คุณจะทำอย่างไรให้ได้เป้า พี่ผมไม่มีวิธี คุณจะทำอย่างไรให้ได้เป้า ไม่ต้องเล่นเล่นกับฝ่ายขายง่ายมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหลักสูตรอื่นนะครับ ต้องขออภัยจริงๆลงลึกไม่ได้ฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะ อ่า ตรงนี้พอพอเห็นภาพไหมฮะนะครับ อาจารย์ไปต่อนะฮะ อ่า คิดว่าอุปสรรคของเราเรื่องการสื่อสารสักเรื่องหนึ่งนะครับ สาเหตุเพราะอะไร และจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร อ่า เชิญครับ ค้นหาสาเหตุได้แล้วนะฮะ สาเหตุเพราะเขาคิดไม่ตรงกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองคุยกับเพื่อนนิดหน่อยครับ ทำจุดทำเวิร์กช็อปนี้หน่อยครับ เดี๋ยวจะบอกจุดประสงค์ครับ เชิญฮะ อ่า อ๋ออาจารย์ขออภัยพอดีเขาจะให้เราทานก่อนคนอื่น เดี๋ยวเราจะเลิกเร็วหน่อยดีไหมฮะเพราะอาหารเราจะสดแล้วเราก็ตักเยอะๆเลย เพราะกลุ่มหลังจะได้น้อย <laughs> ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวเราจะเลิกเร็วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทำเวิร์กช็อปกันนะฮะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะ